ครับสวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮาครับหนุ่มกอล์ฟพาแซ่บน้ำแนวกินแซ่บๆมาฝากพี่น้องครับนี่ตำซกเล็ก ผมตำซกเล็กแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าหมู หมูหมูทอดอ่ะทอดกรอบพี่น้อง ก็จะมีผักพร้อมนี่ มีไข่แดงพร้อมนี่ มามากินน้ำผมเด้อพี่น้องเด้อ ตำถ้วยก็เอิ้นอีกอีกอันอีกคล้ายๆก็คือตำขนมเส้นแล้วครับพี่น้อง ใส่อัน ตอนหุงน้ำเขาได้เอิ้นตำซกเล็ก อืม ผักที่กินกับตำซกเล็กแล้วก็กับตำบักหุ่งแซ่บนี่ผม ไปเกี่ยวอยู่สวนแล้วผมว่าสิเก็บออกมากินนะคือผักข่าล่ะพี่น้องไปหาว่ามันมีหลายต้นอยู่แต่บัดนี้ ถ้าได้เกินยอดไหมผมก็เลยบ่ได้เอามากินกับอันตำซกเล็กบ่ได้เอาแนวอื่นอันผักอื่นมากินคือบักเขือล่ะพี่น้อง เลยบักเขือมากินกับตำบักหุ่งแล้วก็ผัก อันอื่น ที่เอาผักอัน ผักข่ามากินแซ่บๆกับ บ่ทันได้โป่งทันได้เกิดนะครับพี่น้อง ผมก็ถามอันร้านขายผักในในหมู่บ้านผมอยู่เดะ เพิ่นว่าบ่มีว่าซั่นมัน เพิ่นบ่เอาได้อั่นเอามามาขายเพิ่นว่าว่าผักอัน อันนี้อั่น ผักข่าผมก็ลองไปถามในหมู่บ้านร้าน ค้าขายพวกอั่นของผักสดน่ะ จะได้ว่าเพิ่นว่าบ่มีเดะจักร้านเลยบ่มีอีหลีครับเพิ่นว่า ผักข่ามันแพงอยู่นี่ขึ้น ราคาแพงซื้อมาขายแล้วบัดนี้ มันก็สิบ่พอได้กำไรจักหน่อยนะบ่ได้เลยครับมันมันแพงผัก ผักข่า แล้วก็ตำซกเล็กทอดเนื้อ หมูกับผักเอาซะเมียครับพี่น้อง สวัสดีครับ